พูดคุยกันกับคุณลัดดาวัลย์หลักแก้วนะคะ ผู้จัดการโครงการมูลนิธิเพื่อเยาวชนชนบท วันนี้ครูจะมาเล่าให้เราฟังว่าศูนย์การเรียนรู้แบบนี้มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะครูคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
ค่ะ ทุกวันนี้เรามีศูนย์การเรียนรู้แบบนี้อยู่กี่ที่คะในประเทศไทยเนี่ยค่ะครู
ล่าสุดที่เราสำรวจอยู่นะคะ ก็อยู่ที่ 93 แห่งทั่วประเทศเนาะ ก็ 93 แห่งใน 12 จังหวัด เด็กประมาณ 25,000 คน ค่ะ แต่เราก็เชื่อว่ายังมีศูนย์การเรียนอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ส่งข้อมูลให้เรา แล้วก็น่าจะมีเด็กอีกจำนวนหนึ่งอาจจะถึง 30,000 คน เนาะ ก็เนื่องจากว่า สถานการณ์ของความไม่ไว้วางใจศูนย์การเรียนของสังคมไทย นี่แหละค่ะที่ทำให้ศูนย์การเรียนบางแห่งที่เขายังหวาดกลัวแล้วก็ไม่มั่นใจ ก็ไม่กล้าที่จะให้ข้อมูลเรานะคะ เพราะฉะนั้นคือตอนนี้เราเองอะทางฝั่งภาคประชาสังคม ทางฝั่งเครือข่ายศูนย์การเรียนเนี่ยค่ะ เราก็พยายามที่จะเหมือน ยกระดับหรือว่าพัฒนาศูนย์การเรียน ปรับตัวศูนย์การเรียนให้ขึ้นมาเป็นการรับรู้กับสังคมแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากขึ้นเนาะ จะได้ช่วยกันดูแลทั้งในแง่ของสถานะของศูนย์การเรียนเนาะ การยอมรับศูนย์การเรียนว่าเป็นผู้ช่วย ภาครัฐในการดูแลจัดการศึกษาให้กับเด็กกลุ่มหนึ่งจริงๆ ดูแลพัฒนาคุณภาพของเด็กที่อยู่ร่วมในสังคมไทย แล้วก็ในอนาคตเขาก็จะเติบโตเป็นแรงงานที่มีคุณภาพด้วยในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ
เด็กที่ ตามพ่อแม่มาเนี่ยมีสิทธิ์ในการที่จะได้รับการศึกษาในบ้านเรา เขาก็ไปเข้าโรงเรียนปกติก็ได้นี่ทำไมจะต้อง มารวมกันแบบนี้ แล้วก็เขาก็โยงไปถึงเรื่องที่ว่าพอมาตั้งกลุ่มมารวมกลุ่มกันเนี่ยเพื่อต้องการจะมาเรียกร้องสิทธิ์อะไรหรือเปล่า คือมันมีหลายๆเรื่องมาปนๆกันบวกกับความห่วงกังวลเรื่องความมั่นคงด้วย เขาก็มองว่า ก็ไม่จำเป็นจะต้อง มาอยู่รวมกลุ่มกันเป็นโรงเรียนแบบนี้นี่ก็ไปเรียนตามโรงเรียนต่างๆก็ทำได้ จริงๆมันความเป็นจริงมันคือยังไงคะครู
ค่ะ อันนี้คือความจำเป็นของการมีเขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็กข้ามชาติเนาะ
ค่ะ
ทำไมถึงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ก็เนื่องจากว่าแม้ว่าในระดับนโยบายเนี่ยค่ะ หรือว่าในสถานศึกษาของรัฐเองทั่วๆไปเนาะ จะมีเด็กกลุ่มนี้เข้าไปเรียน แต่ว่าก็มีข้อจำกัด โรงเรียนไทยไม่สามารถรับเด็กกลุ่มนี้ได้ทั้งหมดหรอกใช่ไหมคะ ในแง่ของปริมาณเนี่ยค่ะ เขาก็ไม่สามารถที่จะรับเด็กกลุ่มนี้เข้าไปได้หมดเนาะ ในบางพื้นที่เนี่ยที่เป็น แหล่งชุมชนหรือว่ามีเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรับเด็กไทยเข้าไปก่อน หรือแม้แต่ว่าบางโรงเรียนก็มีข้อจำกัดเรื่องห้องเรียนจำนวนครูไม่พอนะคะอันนี้คือข้อจำกัดทางฝั่งของโรงเรียนเองเนาะก็ไม่สามารถที่จะรับเด็กเข้าไปได้หมดในเชิงปริมาณทีนี้ในแง่ของความสอดคล้องเหมาะสมเนาะคือเด็กกลุ่มนี้ค่ะก็ เขาไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักเนาะแต่ว่าหลักสูตรที่ใช้ในระบบการศึกษาไทยเนี่ยใช้หลักสูตรเดียว คือหลักสูตรภาษาไทยเพราะนั้นถ้าเด็กที่เขาไม่มีความพร้อมด้านภาษาไทยเนี่ยค่ะเขาก็จะไม่สามารถเข้าไปเรียนร่วมกับเด็กไทยในโรงเรียนไทยได้เนาะหรือว่าเด็กที่มีอายุเกิน 7-8 ปี9 ปี 10 ปีแต่ว่ายังไม่เพียงพอที่จะเข้าไปทำงานเนี่ยค่ะเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กโตเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่เหมาะที่จะเข้าไปเรียนร่วมกันกับเด็กไทย เนาะเพราะว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวเรื่องของอาจจะมีการกระทบกระทั่งกับเด็กไทยซึ่งตัวเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เด็กกลุ่มนี้ก็ไม่ค่อยได้เรื่องภาษาไทยด้วยเนาะเพราะฉะนั้นหรือว่า ความจำเป็นอย่างหนึ่งก็คือเด็กกลุ่มนี้เนี่ยค่ะสักวันหนึ่งเขาจะต้องกลับประเทศต้นทางเนาะเพราะนั้นการเข้าไปเรียนในโรงเรียนไทยอะค่ะก็จะสอนแต่ภาษาไทยสอนแต่หลักสูตรไทยเพราะนั้นเขาก็จะไม่ได้เรียนรู้ภาษาของตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะกลับไปประเทศต้นทางเนี่ยค่ะมันก็มีความยากลำบากว่าเด็กคนนึงจะไปเรียนที่ประเทศตัวเองแต่ว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ในภาษาของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็ปิดกั้นสิทธิที่เด็กจะได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะคือเด็กคนนึงก็จะตกหล่นในระบบการศึกษาของประเทศตัวเองอีกอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้ค่ะอย่างที่เล่าอะค่ะทั้งในแง่ของปริมาณที่โรงเรียนรับไม่ได้ทั้งในแง่ของเด็กที่ไม่พร้อมเข้าเรียนเด็กโตด้วยแล้วก็เด็กที่เขาจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ภาษาแม่ เพื่อที่วันหนึ่งเขาจะกลับบ้านเนี่ยค่ะจึงเป็นหน้าที่เป็นบทบาทของศูนย์การเรียนรู้เด็กข้ามชาติที่จะช้อนเด็กกลุ่มนี้แหละค่ะเข้ามา
อืม ประโยชน์ของการมีศูนย์การเรียนรู้ของเด็กข้ามชาติแบบนี้มันจะส่งผลต่อภาพใหญ่ของประเทศของเรายังไงคือตอนที่มีประเด็นนี้คนอาจจะมองในเรื่องของความมั่นคงมีความกังวลแต่จริงๆแล้วเนี่ยการมีศูนย์การเรียนรู้แบบนี้ของเด็กๆที่ตามคุณพ่อคุณแม่เข้ามาทำงานในบ้านเรามันจะส่งผลต่อภาพรวม ในมุมของแบบ แรงงานในมุมของเศรษฐกิจของประเทศอะไรยังไงบ้างคะครูคะ
ค่ะ จริงๆการจัดการศึกษารูปแบบไหนก็ตามเนี่ยมันคือเครื่องมือในการพัฒนาคนเนาะในการหล่อหลอมคนเนาะ ศูนย์การเรียนเนี่ยค่ะมันก็ถ้าในแง่ของการอยู่ร่วมกันเนาะการอยู่ร่วมกันในประเทศไทยเนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกว่าเป้าหมายของเราก็คือการจัดการศึกษาเพื่ออยู่ร่วมกันเนาะอยู่ร่วมกันกับสังคมไทยเราก็มีหลักสูตรมีเนื้อหามีกิจกรรมที่จะหล่อหลอมให้เด็กกลุ่มนี้เขาสามารถที่จะปรับตัวแล้วก็อยู่ร่วมกันในสังคมไทยได้อย่างปกติสุขเนาะ ประการต่อมาก็คือการที่มีศูนย์การเรียนเพื่อดูแลเด็กๆของแรงงานข้ามชาติระหว่างวันเนี่ยก็จะทำให้แรงงานข้ามชาติเองเขาสามารถที่จะทำงานได้อย่างสบายใจ เนาะเขาไม่ต้องกังวลว่าลูกเขาจะปลอดภัยไหมลูกเขาจะเสี่ยงไหมในวันนี้หรือว่านายจ้างเองก็จะกังวลว่า ไอ้ลูกๆของ ลูกจ้างของฉันเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ค่ะมันก็จะช่วยให้แรงงานข้ามชาติทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วมันก็ส่งผลต่อผลผลิตประสิทธิผลของแรงงานของผู้ประกอบการเองด้วยนะคะแล้วก็การที่เด็กๆเนี่ยได้เข้ามาสู่ระบบการศึกษาเนี่ยมันก็ช่วยให้เด็ก ไม่ต้องเข้าไปเป็นแรงงานเด็กก่อนวัยอันควรหรือว่าต้องไม่มีความเสี่ยงในอันตรายต่างๆรวมถึงการค้ามนุษย์ด้วยอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งเรื่องของการศึกษาเนี่ยเนาะเป็นมาตรการระดับสากลในการแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็ก ซึ่ง ประเทศคู่ค้าในระดับโลกรวมถึงประเทศไทยเองเนี่ยเขาใช้เป็นมาตรการในการพิจารณาเนาะคู่ค้าในเรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศด้วยซ้ำแล้วก็เป็นภาพลักษณ์เป็นภาพพจน์ที่ดีของนานาประเทศด้วยว่า เขามองว่าประเทศไทยเนี่ยมีนโยบายที่เปิดกว้างในเรื่องของการจัดการศึกษาให้กับเด็กทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็มันยังช่วยในเรื่องของการ สื่อสารเนาะเด็กที่ได้เรียนภาษาไทยหรือว่าเด็กที่ได้รับการกล่อมเกลาเนี่ยเขาก็จะช่วยสื่อสารสร้างความเข้าใจในเรื่อง กฎระเบียบหรือว่า สิ่งที่ อยู่ร่วมกันในสังคมไทยกับผู้ปกครองของเขาด้วยเนาะเขาก็จะเป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับผู้ปกครองของเขาด้วยรวมถึงเด็กที่อยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องอย่างที่บอกว่าเรื่องของการ เรื่องของสุขอนามัยการ สุขภาพดีการป้องกันโรคอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันส่งผลต่อการ ในเรื่องในแง่ของ สาธารณสุขด้วยสาธารณสุขที่ดีอะไรเงี้ยค่ะเนาะด้วย
ค่ะครูค่ะคำถามสุด
ซึ่ง มันเป็นความมั่นคงของมนุษย์แน่ๆ
ค่ะ ค่ะ ครูค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณครูเป็นอย่างสูงนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นับเราด้วยคน